ปลาร้านะนอนนั้นได้นะปลาร้าน่ะปลาร้าน่ะอร่อยปลาร้าน่ะ เร็วทัวร์ลงทัวร์ลง
โอ้โห
พี่ญามายืนตรงนี้หน่อย
ฮะ
หมูกระจก
เขาจะทำคอนเทนต์
เดี๋ยวเขาก็ตีพี่ยาวดิ
เดี๋ยวขอ
ไม่เอาพี่ยากลัวโดนถัง ฮะ
ถ่ายรูปหน่อยพี่ญา วันนี้วันเกิดหนู
โอ้ขอ
ถ่ายรูปหน่อย
happy birthday happy birthday รวยๆเขาแย่งหมดแล้วนะพริกอ่ะ
ได้แล้วเต็มกระป๋อง
พี่ญาผัดเอง
โอ้โห
พี่ญาต้องลงมือผัดเอง
อ๋อ
ที่พี่ออกมาอยู่ตรงนี้คือไปผัดน้ำพริกอยู่
โอ้ไปผัดน้ำพริกนะคะหมด
หมดแล้วพี่ยา
หมดแล้ว
แล้วอ่ะ ยังไม่ถึงนาทีเลย
หมดแล้วไม่มีเหลือ
โอ้
มาแล้วค่ะปลาร้า ปลาร้ามาแล้วค่ะลูกค้า
โหพี่ญาเข็นเองเลยนะครับ
พี่ญาไปผัดมา
อ๋อพี่ญาไปผัดมา
พี่ญาไปผัดมาเอง
นะคะอย่าเพิ่งหยิบนะคะ
เดี๋ยวลูกค้าใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปไปไป
พี่ยาว
ปลาร้าหมูกระจก กากหมู
ไปข้างหน้านู่น
มา ไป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 
เดินไป
ไปอีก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 
อย่าเพิ่งหยิบนะคะอย่าเพิ่งหยิบ
อย่าเพิ่งหยิบอย่าเพิ่งหยิบ เอามาเทเลยตรงไหนตรงไหน ฮะ แจ่วบองนี่อร่อยกว่าแจ่วบองอีก
อร่อยกับเจียว
เอาอันนี้เลยอันนี้อร่อยกว่าเทเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลยไม่ต้องยกแล้ว
โอ้
พี่ญาหลบก่อนพี่ญาหลบก่อน ปลาสลิดมีไหมปลาสลิด
โห
โอ้ยหมูกระจกขายดี ปลาร้านะนอนนั้นได้นะปลาร้าน่ะปลาร้าน่ะอร่อยปลาร้าน่ะ เร็วทัวร์ลงทัวร์ลง
โอ้โห
พี่ญามายืนตรงนี้หน่อย
หมูกระจก
ฮะ
เขาจะทำคอนเทนต์
เดี๋ยวเขาก็ตีพี่ยาวดิ
เดี๋ยวขอ
ไม่เอาพี่ญากลัวโดนถัง ฮะ
ถ่ายรูปหน่อยพี่ญา วันนี้วันเกิดหนู
โอ้ขอ
ถ่ายรูปหน่อย
happy birthday happy birthday รวยๆเขาแย่งหมดแล้วนะพริกอ่ะ
ได้แล้วเต็มกระป๋องแล้ว
มัวแต่หอมแก้มพี่ญาน้ำพริกหมดแล้ว
ใช่เข้าไม่ถึงเข้าไปเร็วเข้าไปเร็ว
โอ้โห
ระวังรถเข็นกระดก
โอ้โอ้โห
ระวังกระดกระวังรถเข็นหลก
น้ำพริกหมึกกระตอยมีไหมคะหมึกกระตอยมีไหมวันนี้
ไปยกเทอะ
น้ำพริกหมึกกระตอยมี
หมึกกระตอยมีรอแป๊บเดี๋ยวพี่ญาไปเข็นมาให้
ได้อร่อยมาก
พี่ญาผัดเอง
โอ้โห
พี่ญาต้องลงมือผัดเอง
อ๋อ
ที่พี่ออกมาอยู่ตรงนี้คือไปผัดน้ำพริกอยู่
โอ้ไปผัดน้ำพริกนะคะหมด
หมดแล้วพี่ญา
หมดแล้ว
แล้วอ่ะ ยังไม่ถึงนาทีเลย
หมดแล้วไม่มีเหลือ
โอ้
นี่ไงเดี๋ยวเจ๊ไปผัดไอ้นี่เอาอะไรนะ เอาอะไรนะเอาอะไรนะ ขอหมูสับ เอาอะไรอีกสั่งมาเดี๋ยวพี่ญาไปผัดให้ ขอหมูสับใช่ไหม ขอหมูสับแล้ว
ไม่ได้
ขอปลา
นี่คุณยาได้แค่นี้เอง
รอก่อน
ได้แค่นี้เอง
รอก่อน รอก่อนรอก่อน
ถ่ายให้หน่อยค่ะ
เดี๋ยวพี่ญาไปผัดให้รอแป๊บเดียว
เห็นตัวจริงนะวันนี้ดีใจมากเห็นตัวจริง
เออ
ขอหมูสับใช่ไหม
พี่ญาเผาปลาร้า
ขอปลาเผาหมูสับ
เผาปลาร้า
นี่นะครับเดี๋ยวกลับเข้าไปผัด
เอาไปเดี๋ยวไปผัดก่อน
เดี๋ยวไปผัดก่อนนะคะ
ตอนนี้อยู่ข้างนอกไม่ได้แล้วต้องไปผัดน้ำพริก
โอเค
ไป เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ค่ะค่ะ หมดเลยแป๊บเดียว1 นาที โอ้โหเจ้านี้ โหเจ้านี้ สุดยอดมากค่ะ นี่3 ตะกร้าเลยค่ะ อันนี้พอหรือยังพี่
ยังครับ
ยังไม่ครบมาตั้งแต่กี่โมงอะพี่ อ๋อเพิ่งมาโอ้ยนี่ได้3 ตะกร้าแล้วค่ะคุณผู้ชม
เพิ่งได้แค่4 อย่างเอง
โอ้
ผมเอา30 กว่าอย่าง
30 กว่าอย่าง โอ้โหสุดยอดมากค่ะคุณผู้ชมมาจากที่ไหนกันคะเนี่ย
โคราช โคราช
ป๊าดโคราชบ้านเอง <laughs> สุดยอดคุณผู้ชมดูดิโอ้โหมาไกลๆกันทั้งนั้นเลยค่ะนี่ลากไปแล้วค่ะ3 ตะกร้าค่ะ
เดี๋ยวต้องให้พี่ญาไปเปิดโรงงานที่นู่นอีกโคราชอะไรอยู่ใกล้
ก็อาทิตย์หนึ่งมาเอาทีนึงเนี่ยทีละ
อ๋อ
400-500 กระปุก
อ๋ออาทิตย์หนึ่งมาทีหนึ่งค่ะโอ้โหนี่ค่ะเขารอยืนรอกันนะคะ หมดแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะ ไม่ทันค่ะโอ้โห ไม่ถึงนาทีค่ะ
กุ้งเสียบเลย
อันนี้มีกุ้งเสียบนะคะ
เอากุ้งเสียบเหมือนกันเลย เอาจบ
นี่ค่ะมายังไม่ถึงนาทีนะคะ
รุม ถ่ายรูปบ้างดีกว่า
ใครแย่งใครทันก็ใครทันก็ทันนะคะ โอ้โห <laughs> แย่งกัน เอาใครแย่งได้ก็ได้ค่ะ
อันนี้มีหกไหม
เอา
ก็รับ ตากล้องไปแย่งมาได้สาม
ตากองไปแย่งมาอีกสามมันเป็นน้ำพริกอะไรเธอ
มีหมูกระจกนะที่ขายดีอ่ะ
อ๋อข้าวหมูกระจกใช่ไหมที่ขายดีแล้วก็อะไร
ใช่แล้วก็น้ำพริกแมงดา
แมงดา
แล้วก็
แมงดาแห้งเหรอ
ใช่ครับเป็นแล้วก็น้ำพริกกุ้งเสียบ
อืมแป๊บเดียวเองนาทีเดียวเองไม่ หมดแล้วอ่ะ
นี่นะครับผมไปแย่งของเขามาได้สามกระปุกเองนะครับผม ดีจริงๆ เดี๋ยวหาถัง คนรอพริกเผา
จะออกมาอีกกี่นาที
พี่ออกมาอีกไหม
ออกมาอีกไหม ออกมาเรื่อยๆ ไปรอบแรกนะคะ
เดี๋ยวนะครับ